ห่อเหลียวไช้เถ่าก้วย ช่วยขี่ไหลเงียเงียสิแหม เคียงจะ <laughs> ลูกศิษย์คนนี้เรียนออนไลน์เกือบจะทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งอิ่วกล้วยทั้งขนมผักกาด แล้วก็ชอบมาก ไหนลองบอกสิคะว่าอิ่วกล้วยทำไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ
อ่าฮะ
หาทานอร่อยอร่อยแบบนี้ยาก
อืม แล้วแป้ง
เจ้าดังๆก็สู้สูตรแม่นันไม่ได้ค่ะ
อ้าวหอปลื้มเลย
แป้งกรอบนอกนุ่มในค่ะ
อ่าฮะแล้วตัวไส้อ่ะ
อร่อยมาก
ตัวไส้เป็นไง
ไส้ก็อร่อยค่ะกลมกล่อมกำลังดี
อ่าฮะก็หม่าม้าเป็นคนผัดไส้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วขนมผักกาดเมื่อกี้นี้ผัดให้กินเป็นไงคะ
อร่อยมาก ถ้าไปซื้อข้างนอกกินก็เหมือนกับกินแป้งเปล่าๆ
<laughs> อือหือ อือหือ
อันนี้คือกินแล้วแบบรู้สึกได้ว่าแบบเออมันคือไช้เถาก้วย
อ๋อ ดีใจ ดีใจก็คือลงคอร์สออนไลน์แล้ว
<laughs> ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ลองทำ มาทำที่บ้านไม่นาน แล้วเมื่อครู่ก็เลยลองผัดให้กิน ก็ติดใจ ก็เลยว่าเดี๋ยวศาสตร์จีนเนี้ยค่ะ จะให้กลับไปทำที่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็คือขั้นตอนการนวด เราค่อยๆตะล่อมแป้งขึ้นมาเคล้ากับตัว เอ่อ ไช้เท้าให้ทั่วก่อน เคล้าไปบีบไปด้วย บีบไปด้วย อือหือ บีบไปนวดไปให้ทุกอย่างเข้ากัน จริงเราก้าหักเซงตาเจ้าหนีแต่ เจ้าหนีเชียว เย่หุ้งกับไช้เท้า เจ้าอ่อยอ่อยเสียชำ ลงมาให้อิจฉาเล่นๆนะคะ ว่า <laughs> ทำขนมผักกาดไม่ยาก ขอแค่เรารู้ขั้นตอนแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็สูตรเนี้ยแป้งน้อย แป้งน้อยใช้เท้าเต็มกำมังเลยเห็นไหมคะ แป้งนิดเดียวเอง แล้วเวลาเราทานเนี่ย เราจะได้รสสัมผัสของตัว เอ่อ หัวไชเท้าด้วย ไช้เถ่าก้วยฮอเจียหอเจี๊ยจิ้งเหย่อ้อช่วย นั่งกากี่จอขี่ไหลขี่ไหลไปอากงอาม่าแปะไออาสี่เอ่อกงม่าแปะไอจ้อขี่ นั่งจู่ฮอช่วยไช้เถ่าก้วยที่ไหล ไช้เถ่าก้วยกับเมียจะใช้เลยใช้เท้า ใช้ต่างตั้งต่างตัง ขนมผักกาดหาทานยากมากเลยนะคะ ในปัจจุบันที่ทานได้ก็จะเป็นแป้งซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทำเองได้ทำเลยค่ะ แล้วก็ใกล้ศาสตร์จีนแล้วนะคะ เราทำไหว้บรรพบุรุษนะคะ อากงอาม่า หรือบางทีเนี่ย เอ่อ พ่อแม่จ้อขี่ จ้อขี่ก็คือวันครบรอบวันตายของบรรพบุรุษเราของพ่อแม่อากงอาม่าเราเนี่ย เราก็ทำไช้เท้าขึ้นมาไหว้ เพราะว่าไช้เท้าถือเป็นขนมของทานเล่นอาหารที่มีชื่อเป็นมงคลนะคะ เพราะฉะนั้นคนจีนจะนิยมทำขึ้นมาไหว้ในเทศกาลต่างๆ ทำเป็นถ้วยเล็กๆ ถ้วยข้าวนึ่งไว้แจกก็ได้นะคะ เป็นเผือกมั่งไส้เผือกมั่งแล้วแต่คนในบ้านชอบอะไร แต่เราก็ต้องจำจะผสมก็ได้
ชิ้นเล็ก
นะคะ ถ้าเรียนส่วนตัวก็จะได้อย่างเงี้ย แม่นันก็สอนหมดเลย นะคะ แล้วก็แถมคอร์สออนไลน์ให้ด้วย คือไม่มีคนสอนแล้วว่าหาก็อยากให้ได้กันเยอะๆนะ ไช้เถ่าก้วยหาทานยากขึ้นทุกวัน
ๆมาเรียนกันเยอะ
อ่า อ่ะให้นักเรียนพูด นักเรียนชวนเชิญ
ๆมาเรียนมาเรียนกันเยอะๆนะคะแม่นันสอนดีมากค่ะสอนเข้าใจง่ายแล้วก็ใจดีมากๆเลยค่ะ
นี่ตัวเองยังไม่เคยทำเลยใช่ไหม ไม่มีพื้นฐานใช่ไหม
ไม่มีค่ะทำไม่ได้หั่นหมูยังหั่นไม่เป็นเลยค่ะ
อ่าฮะ <laughs> มาหัดที่นี่
ใช่ค่ะ
อือหือ
มาเรียนกันเยอะๆนะคะ
อืม ขอบคุณ ขอบคุณช่วยแม่นันโปรโมท โบราณ มันไม่มีคนสอนละเอียดอย่างนี้แล้วมันก็หาทานยาก ที่แม่นันทำทุกวันเนี้ยทำขายให้เพื่อ ไม่ให้ลืมกลิ่นอายแค่นั้นเอง เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่รุ่นบรรพบุรุษแล้วก็ทำกันไม่ไหว เขาก็จะคิดถึงหาซื้อไม่ได้ แม่นันก็ทำให้ นะคะ เพราะฉะนั้นมาเรียนรู้กัน เนี่ยค่ะ ทำเป็นปอนๆ เราทำเองเราจะใส่เครื่องเยอะแค่ไหน เราจะใส่อะไรเราก็ใส่ได้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นั่งกากี่จ่อ นั่งไอ้เชียวมิไกไอ้เชียวตือบ่า ไอ้เชียวให้ เอ่อ เฮียโก อาสีแห่บี้จ่อยๆ นั่งจุล้อคือ เหลือไว้สักประมาณเซนหนึ่งพอละ แล้วก็ทำให้เรียบๆหน่อย คนนั่งก็ไม่รู้แต่อย่าไปกดเขา ทำขอบให้สวยๆ ได้สองปอนด์ใหญ่ๆเลยนะ ตรงกลางให้นูนๆหน่อย ทีนี้เราก็แต่งหน้า แต่งหน้าด้วยถั่ว ถั่วกุ้งแห้งเห็ด แล้วเราก็แต่งหน้าสวยๆ ดอกเต่ายิ่งโจ่ยๆ โอ้หอเจี๊ยะ แต่งหน้าให้สวยๆ เห็นไหมคะ ทำเองเราจะแต่งหน้า แล้วเวลาทำเป็นปอนเนี่ย คนจีนเขาถือว่าการไหว้เจ้า การไหว้บรรพบุรุษเนี่ย ให้ทำเป็นปอนกลมๆ ปอนใหญ่ๆ ก็จะถือว่าจะโชคดี ถือเป็นความโชคดี แล้วเวลาพอเราไหว้เสร็จปุ๊บ เราก็แบ่ง แบ่งโดยการตัดเป็นชิ้นๆๆๆ เหมือนตัดเค้กอะค่ะ แล้วก็แบ่งญาติๆไป เราก็ได้บุญ เขาก็ได้บุญ โอเค แล้วเราก็ตักน้ำซุปใส่
อันนี้เหรอคะ
อืม สักสามทัพพี
ราราดทั่วๆเหรอ
ใช่ราดให้ทั่วๆ จะนุ่ม ไม่หนัวเล้าไม่หนัวเล้า <laughs> ได้เวลาแล้วค่ะ เปิดเลยค่ะ โอ้โห น่าทานที่สุด เนี่ยค่ะ แบบปอนใหญ่ๆ แล้วก็แบบถ้วยข้าวนึ่งเล็กๆ ห่อเหลียวไช้เถ่าก้วย ช่วยขี่ไหลเงียเงี้ยสิแหม เคียงเจาะ <laughs>